สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องหอยจูบถลาตมนี่แหละครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮามาให้อีกแปลงหนึงครับพี่น้อง อ่าเป็นมัน บ่ทันถึงเดือนดีครับ เฮาได้แหกไว้แล้วครับเฮาพร้อมที่จะมาเฮ็ดหุ่นนะครับเอาทีมงานมาส่งหญ้าเฮ็ดหุ่นเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามันแปลงนี้อาจจะเป็นมันน้อยนะครับมันเพิ่งปลูกได้ประมาณยี่สิบกว่ามื้อนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่ามันน้อยกับมันใหญ่วิธีการมันสิแตกต่างกันบ่ไปเบิ่งครับ นี่ครับ มันที่เฮาแหกไปแล้ว เบิ่งครับหญ้าครับนี่ หญ้าหูกระต่ายครับ อันนี้เป็นหญ้าที่ต้านทาน ยาฉีดนะครับนี่ ยา ดูดซึมยาฆ่าหญ้าต่างๆนี่ที่เฮาใส่ฉีดยานี่ หยาบครับตัวนี้ หยาบถึงหยาบมากนะครับบ่มีตายง่ายๆครับ สิ่งที่จะเอามันอยู่ก็คือ บักจกครับพี่น้อง บักจกเท่านั้นครับจังสิเอาอยู่ จอบบักขยันนี่แหละครับ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ขนาดแบบ แห้งๆแรงๆนะครับนี่ มันยังขึ้นได้ซ้ำนี่ ถ้าฝนตก นะครับถ้าฝนตกฝนลิ่น คิดเบิ่งว่ามันสีงามซ้ำใดครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ หญ้ากับมันครับ เบิ่งหญ้ากับมันใส่กัน เดี๋ยวเราสิเอาทีมงานครับมาโศก โศกออกเลยครับนี่ โศกขูดหนาดินออกเบิดเลย นะครับแล้วแล้ว อ่าฝนมารอบหน้าครับนี่เราจะไถกบเข้าไปนะครับนี่ครับเรา เดี๋ยวมาแหกออกแล้วทีนึงเอิ้นว่าดึงลงครับนี่ ดึง คู่มันลงมาไว้ เพื่อที่จะ เปิดนะครับเปิด เปิดทางโศกนะครับนี่เขาเอิ้นเปิดทางโศก เวลาโศกก็โศกลงสุด ลงไปในร่องเลยครับ แปลงนี้แปดไร่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปครับว่า โศกมันน้อยกับโศกมันใหญ่ สิต่างกันบ่เฮ็ดง่ายเฮ็ดยากเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งครับพี่น้องวิธีการโศกหญ้า หญ้าหูกระต่ายเด้อพี่น้องเนี่ย เขาเอิ้นหยังก่อนเนี่ยเอามาโศกหญ้านี่บักบักขยันบ่ บักขยัน <laughs> ผู้ใดบายขึ้นก็ว่าบักขยัน โศกลงเลยครับนี่บ่ต้องย่านมันคู่น้อย เพราะว่าตอนกบปุ๋ยเฮาก็จี กบขึ้นมาคือเก่า หญ้านี่คือหญ้าหูกระต่ายเด้พี่น้องนี่สุดยอดความหยาบความมึนนี่หูกระต่ายนี่ ฉีดยาก็บ่ค่อยอยากตายครับพี่น้อง มันก็ตายย้อนบักขยันนี่แหละครับ บ่ว่าสิหญ้าอีหยังพี่น้องเอ้ยสู้บักขยันบ่ได้จักแนว บักขยันอยู่ บักขยันอยู่ในมือแต่ว่าคนเริ่มลอยแล้ว สุดยอดความหยาบความมึนเป็นหูกระต่ายนี่แหละ คันแก่มาแน่เนี่ยยาฉีดกับบ่ตายได้นี่ เหลืองลงซื่อๆแล้วก็ ขึ้นคือเก่า เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดฝีมือครับทีมงาน บ่เหลือพอเส้นครับ ก็ รอตั้งแต่ฝนมาแล้วครับพี่น้องบัดนี้ รอฝนมาอย่างเดียวครับ ฝนมาเนี่ยก็จะ มาหว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยแล้วก็ไถกบ ร่องน้อยแล้วนี่บ่บ่ต้องตกใจครับพี่น้อง เพราะว่าตอนกบกลับขึ้นมานี่ก็จะเป็นร่องใหญ่คือเก่าครับ คู่ขึงหนึ่งพุ่นละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องโศกมัน โศกหญ้าในให้มัน น้ำหญ้าหูกระต่าย เป็นหยังจังบ่ใส่ผานกบเข้าไปเลยครับเพราะว่า อ่ามันแรงครับพี่น้องวิธีกำจัดหญ้าหูกระต่ายที่ดีที่สุดก็คือการโศกนี่แหละครับ อ่าแล้วมันจะได้ผลครับ มันจะได้ผลดี คือมันตายไปเลยครับพี่น้อง ครับเหลือนิดหน่อยเขาก็เอาผานซีเข้ามา กบกลับขึ้น ครับรับประกันเลยว่า ถ้าฝนมานะครับถ้าฝนบ่ถิ่มช่วงอีกคือช่วงนี้นะครับ รับรองมั่นแปลงนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งความแตกต่างครับว่ามันจะเป็นแนวใด ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ก็พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ช่องหอยจูบถลาตมครับสวัสดีครับ